เมื่อจิตยกระดับขึ้นจนถึงสัมมาสูงสุดจึงถูกเรียกว่าทางสายกลาง ความเป็นเราเนี่ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มี ในเมื่อความเป็นเรามีบ้างไม่มีบ้าง แปลว่าความเป็นเราไม่ได้จีรังอะไร คืนนี้ก็เป็น <coughs> คืนแรก ในการปฏิบัตินะครับ เป็น คืนวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการบรรยายที่สถานภาวนาพอ กาญจนบุรี ในช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะตอนที่เริ่มต้น เราได้ดูตุ๊กตาผ้าไป ว่าความเห็นผิด มันได้ก่อเกิดขึ้นมานะ มันก่อเกิดขึ้นมา เหมือนมีไฟ เกิดขึ้น มันทำให้สิ่งที่เราเคยได้ยินว่ารูปนามขันธ์ห้า หรือว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ย ซึ่งเขาเป็นของเขาอยู่ เป็นธรรมชาติของเขาอยู่นะ สังขารความคิดปรุงแต่งเขาก็เกิดเกิดดับดับของเขาอยู่ มีการกระทบที่เรียกว่าผัสสะก็เกิดเป็นเวทนาเขาก็มีของเขาอยู่นะในเมื่อมันมีขึ้นมาแล้วนะ มันมีขึ้นมาแล้ว มันมีเหตุเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วนะ มันก็เป็นของมันอยู่นะ มันก็เป็นของมันอยู่ แต่เราเกิดไปยึดถือนะ คือไม่ใช่เกิดเรายึดถือ มันเกิดไปความไม่รู้เนี่ย มันก่อให้เกิดธรรมชาติหนึ่งที่เข้าไปยึดถือนะ พอก่อให้เกิดธรรมชาติหนึ่งที่เข้าไปยึดถือมันก็เลยเกิดมีผู้ทุกข์ขึ้นมา เราจะเรียกขันธ์ห้าก็ได้ในมุมของขันธ์ห้า ใครถนัดในมุมของธาตุสี่หรือธาตุหกก็เป็นดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุก็ได้ คืออะไรก็ได้ จะเห็นมุมไหนก็ได้ตามความถนัด ซึ่งไม่ว่าจะเห็นมุมไหนก็ตามมันจะไปจบที่เดียวกันก็คือมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้มีตัวตนอะไร มันเกิดการเข้ามาประชุมรวมกันชั่วคราวเท่านั้นเอง ความจริงสิ่งนี้ใครๆก็เห็นนะในแปดสิบปีมันชั่วคราวอยู่แล้ว ใครๆก็เห็น แต่ มันถูกปิดบังด้วยความรู้สึกเป็นตัวตนนี่แหละที่มันก่อขึ้นมา เอาละทีนี้เรากลับมา มันก่อให้เกิดความยึดถือขึ้นมา แล้วยึดถือขึ้นมาได้ยังไง เนื่องจากในสภาพของรูปนามทั้งหลายเนี่ย มันได้เริ่มต้น ถ้าเราจะไปมองเรื่องวิทยาศาสตร์จริงๆก็ไม่อยากจะลากไปถึงเพราะพระพุทธเจ้าเองท่านพระองค์ก็ไม่ได้ ดึงไปถึงตรงนั้นจะด้วยความจำกัดของในสมัยพุทธกาลหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ เพราะวันนี้เราเห็นลงไปถึงอะตอมถึงโมเลกุลถึงอะไรโมเลกุลถึงอะตอม แล้วก็ย่อยๆลงไปเรื่อยๆ เราจึงเข้าไปรู้ว่ามันมีสภาพแรงดึงดูด เมื่อมันมีสภาพแรงดึงดูดในระหว่างของอะตอมต่ออะตอมจึงมารวมกันเป็นโมเลกุลของสิ่งต่างๆแล้วก็ประกอบรวมกันขึ้นมาเป็นเนี้ย เป็นโครงสร้าง ต่างๆขึ้นมามากมายในโลกเนี้ยถ้าย่อยลงไปมันก็จะกลับไปที่โมเลกุลการยึดตัวย่อยลงไปอีกก็กลายเป็นอะตอม สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะอะตอมหรือโมเลกุลที่เราเข้าไปรู้จักเนี่ยของ ของสิ่งต่างๆเนี่ย มีตัวตนไหม ไม่มี ไม่มีตัวตน แต่มันยึดกันด้วยอะไร ยึดกันด้วย ประจุบวกลบ การดึงเข้าหากัน สภาพการดึงเข้าหากันแล้วก็มีสภาพการผลักออกไป แล้วเรามีสภาพการดึงเข้าไหม มี แล้วมีผลักออกไหมมีเรียกปฏิฆะ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มีพื้นฐานมาจาก ซึ่งกลับไปที่ความไม่มีตัวตนนั่นแหละ แต่ด้วยความไม่รู้นั่นแหละสิ่งที่ไม่มีตัวตนทั้งหลายที่เข้ามารวมกันอยู่เนี่ย มันได้ก่อพัฒนาการขึ้น จนวันหนึ่งรับรู้ความรู้สึกได้ จนวันหนึ่งขึ้นไปอีก รู้แจ้งอารมณ์ได้ เป็นพัฒนาการที่ ค่อยๆไต่กันขึ้นมา ถ้าถอยหลังกลับไปอีกทีอุ้ยโหอัศจรรย์นะก่อนหน้านั้นอ่ะเขาว่าบิ๊กแบงไอตอนมาบิ๊กแบงมันมีไหมสักคนหนึ่งก็ไม่มี แสดงว่าสิ่งนี้เป็นพัฒนาการขึ้นจากเศษเสี้ยว ของอวกาศเท่านั้นเอง ผมเคยเขียนว่าโอ้ยมันจะใหญ่อะไรกันนักหนาพวกสะเก็ดดาวเนี่ยนะ พวกสะเก็ดดาวทั้งนั้นน่ะ ที่มาก่อกันจนเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็แตกสลายไปเฉยๆ ชีวิตมันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะแปดสิบปีเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เพราะความไม่รู้นี่แหละมันได้ก่ออะไรต่ออะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายก่อความเป็นตัวตนก่อความรู้สึก ก่อความเป็นเรา เจ็ดพันหกกี่ล้านละ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันหกร้อย ล้านคนในโลกเนี่ย ก่อสิ่งเดียวกันขึ้นมาหมดเลยจากพื้นฐานเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถออกจากสิ่งนี้ได้เหมือนกันหมดด้วย สามารถออกจากสิ่งนี้ออกจากทุกข์นี้ได้เหมือนกันหมด แต่น่าแปลกก็คือขณะที่กำลังก่อแล้วก็มีผลเป็นทุกข์เนี่ย พวกเขากลับไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะออก นะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะออกแต่เอาละเรายังไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเราจะมาดูที่มาเพื่อจะมาดูที่ไป เมื่อที่มามันมาอย่างนี้นะเกิดความเห็นผิดขึ้นมาแล้วก็เข้าไปยึดถือโดยที่ไม่รู้ มันก่อความรู้สึกที่เข้าไปยึดถือรูปนามขันธ์ห้าธาตุสี่นี้ขึ้นมา เมื่อก่อความยึดถือขึ้นมาจึงนำมาซึ่งทุกข์ สภาพของมันเป็นสภาพที่ดึงเข้าผลักออกกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วจึงทำให้สภาพต่างๆของสิ่งต่างๆในในโลกในจักรวาลเนี่ยไม่เสถียร ไม่เสถียร เมื่อไม่เสถียรจึงมีการปรับตัวตลอดเวลา เข้ามาสักพัก พอเดินเข้ามาปั๊บอากาศเย็นเขามีแอร์อากาศเย็นเดินไปปั๊บร้อน ระหว่างที่อ่ะตอนนี้เย็นร่างกายก็อยู่ในสภาพหนึ่ง เดินออกไปร้อนอ่ะเดี๋ยวเหงื่อแตกละ คือการปรับตัวของธาตุสี่ กายเนี่ยมันปรับตัว เมื่ออุณหภูมิที่มากระทบเปลี่ยนไปมันก็ต้องขับเหงื่อขับอะไรต่ออะไรตามกระบวนการหน้ามันก็แดงขึ้นนะความร้อนในกายก็มากขึ้นทีนี้เดี๋ยวสักพักก็หิวน้ำเพราะมันเหงื่อออกไปบ้างข้างในมันร้อนก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปเพราะธาตุไม่สมดุลละ นะให้เห็นความจริงอย่างนี้ก่อน เพราะสุดท้ายความจริงมีอยู่แค่นี้ แต่ด้วยความรู้สึกที่ก่อขึ้นมาเป็นเรานี่แหละ มันจึงไปปิดบังว่าโอ้ โอ้เย็นดีจังฉันชอบออกไปโอ้ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยฉันร้อน มันเริ่มมีความรู้สึกนั้นก่อทับขึ้นมาทับความจริง ก่อทับความจริงขึ้นมาจากนั้นเราจึงไม่เห็นความจริงนี้อีก เราเข้าใจนะโอ้ยก็ใช่สิ ก็ก็ประกอบด้วยกายกับใจไง จริงๆเหรอเราเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเหรอ ไม่ใช่หรอก ท่านเข้าใจว่าเราเนี่ยประกอบด้วยกายกับใจ ส่วนกายกับใจเนี่ยประกอบกันโดยไม่มีเรา กายกับใจประกอบกันโดยไม่เคยมีเราไม่อาศัยเรา เมื่อมันประกอบกันโดยไม่มีเราเราจึงคล้ายๆแสงไฟผมย้ำคำว่าแสงไฟไว้ก่อนเพราะท่านอาจจะไม่รู้ว่าทำไมต้องย้ำ วันท้ายๆท่านจะรู้ว่าทำไมต้องย้ำเพื่อให้เห็นถูกตั้งแต่ต้นทั้งๆที่วันนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อะไรคือเห็นถูก ผมเอาเฉพาะแสงไฟที่เกิดขึ้น ไม่ต้องมีไฟฉายแล้ว แสงไฟนี่คือการก่อความรู้สึกเข้าไปยึดถือในรูปนามกายใจขันธ์ห้าธาตุสี่นี้อะไรก็ได้นะ เกิดความเข้าไปยึดถือ เมื่อเกิดความเข้าไปยึดถือธรรมชาตินี้ที่เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนไหม เราบอกว่านี่เป็นของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนเป็นของเราไหม ส้ม ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือไม่เกินสามวันเหี่ยว ห้าวันเน่า นะห้าวันเน่า ก่อความยึดถือขึ้นมาด้วยความไม่รู้แรกๆมันก็เป็นส้มของมันถูกไหม ก่อความยึดถือขึ้นมาด้วยความไม่รู้ แสงไฟ จากนั้นก่อเบิ้ลขึ้นมาอีกทีขึ้นมาเป็นผม เบิ้ลสองต่อนะ ยึดถือเนี่ยต่อแรก จากนั้นยึดถือทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเราเลย อ้าวแล้วก่อยึดทีแรกไม่เป็นเราอ่ะ ยึด ก่อความยึดถือขึ้นมาด้วยความไม่รู้ ขึ้นมายึดถือส้ม เขาเรียก อุปาทานส้มก็แล้วกัน นะเพราะเราใช้อุปาทานขันธ์ห้านี่อุปาทานส้ม จากนั้นด้วยความยึดถือที่รุนแรงแล้วเข้มข้น เบิ้ลเข้าไปอีกทีนึง วุบ ทีนี้ส้มเป็นเราละ เรียกสักกายทิฏฐิ พอนึกภาพออกยัง ปุถุชนเกิดสักกายทิฏฐิขึ้นมา คือการสร้างตัวตนเหนียวแน่น โอ้โห เป็นเราละ พอปั้งแรก วุบลดลงไปเหลืออุปาทานขันธ์ห้าเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน แสดงว่าโดนเข้าไปสองเด้งนะเราเนี่ย เราเนี่ยยึดถือเหนียวแน่นสองเด้ง เด้งแรกเนี่ยอุปาทานขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้อยู่แล้ว ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับพอเข้ามาปฏิบัติเป็นอริยชนผู้สดับเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันข้อหนึ่งคือละสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดในความเป็นตัวตน นะบุคคลเราเขานี่แหละ ทีนี้พอละปั้งพระโสดาบัน ก็ยังเหลืออุปาทานขันธ์ห้านะ พระสกทาคามีก็ยังมีอุปาทานขันธ์ห้านะ พระอนาคามีก็ยังเช่นกัน มีแต่พระอรหันต์ที่หมดอุปาทานขันธ์ห้าแสงไฟหายไป นะที่เรียกว่าขันธ์ที่บริสุทธิ์ เป็นขันธ์ที่บริสุทธิ์แล้วไม่ถูกยึดถือ แต่ผมถามว่าจะถูกยึดถือหรือไม่ถูกยึดถืออันนี้ไม่ถูกยึดถือ พอถูกยึดถือ ส้มเป็นส้มไหม อีกสามวันเหี่ยวไหม อีกห้าวันเหี่ยวไหม มันก่อความยึดถือด้วยความไม่รู้ จากนั้นมันเบิ้ลอีกทีนึงก่อความยึดถือที่เหนียวแน่นขึ้นเรื่อยๆเป็นเรา นะทีนี้ผมเป็นผลผลิตของมันนะ ถูกไหม ผมเนี่ยนายประเสริฐเดี๋ยวยุ่งกันใหญ่ ผมเนี่ยความรู้สึกเป็นเป็นเรา เนี่ยเป็นผลผลิตของความการก่อตัวขึ้นมานะอันนี้เข้าใจนะเข้าใจถ้าผมเข้าใจก็คนทางบ้านก็คงเข้าใจนะ มันก่อตัวขึ้นมาก่อตัวขึ้นมาจนกระทั่งมีผมเนี่ย เป็นผลผลิต ยึดถือเหนียวแน่นเลย อีกสองวัน ส้มก็เริ่มเหี่ยว ไม่เอาผมไม่อยากให้มันเหี่ยวผมอยากให้มันอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอุตส่าห์ให้มาด้วยน้ำใจ มันฟังไหม อีกสามวันห้าวันมันเริ่มเน่า อีกเจ็ดวันเขาทิ้งดีกว่าโยนทิ้ง ก็เริ่มกลับกลายเป็นดิน ผมยึดถือ มีการยึดถือโดยผม กับ ไม่มีใครยึดถือ เน่าไหม แสดงว่าส้มไม่เคยหืออือกับใครไม่ว่า จะยึดถือหรือไม่ยึดถือเลยถูกไหม กายเนี่ยเอาแค่กายก่อนกายเนี่ย ที่บอกว่าเป็นกายของเราเนี่ย มันจะเป็นของเราสักวินาทีหนึ่งไหมล่ะไอ้ส้มเนี่ยหรือไอ้กายเนี่ย ไม่เป็นเลย แล้ววันที่เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์หมดความยึดถือเนี่ย ส้มก็อยู่เป็นส้มนะ <laughs> ส้มก็อยู่เป็นส้มเป็นธรรมชาติของส้มที่ อีกสามวันเน่าอีกห้าวันเปื่อยอีกเจ็ดวันโยนลงดินกลายเป็นดินน้ำสู่น้ำดินสู่ดินไปเลย เฮ้ย แล้วยังไงเนี่ย แล้วที่บอกว่าเป็นเราเป็นตรงไหนล่ะ แล้วที่ทุกคนในโลกบอกว่านี่เป็นเรา นี่เป็นของเราเนี่ย มันเคยเป็นสักวินาทีนึงไหมล่ะ แล้วความเห็นผิดนี้ลมลมแล้งแล้งสุดๆเลย ลมลมแล้งแล้งสุดๆ เป็น ไร้สาระเหลวคว้างเลย ไม่มีพื้นฐานของความจริงรองรับความรู้สึกนี้เลย นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้น พวกท่านเริ่มเข้าใจ มันก็เกิดความรู้สึกว่า ทำไมอาจารย์ไม่ปาฐกถาให้คนทั้งโลกมันฟัง เจ็ดพันหกร้อย ล้านคน ก็อาจจะเข้าใจก็ได้หลุดพ้นทีเดียวทั้งโลกไปเลย <laughs> ฟังหลุดพ้นทั้งโลกกันไปเลย โถ นี่แหละคือข้อจำกัดล่ะ ถ้าพระศาสดายังทำไม่ได้เลยเนี่ยนะ แม้แต่คนที่นั่งอยู่หน้าพระองค์เนี่ยก็ยังมีแค่บางคนที่เข้าใจแล้วก็พ้นไปได้ แล้วมาถึงนี่ สองพันห้าร้อย ปีโหเข้าใจแล้ว เนี่ยความเข้าใจเนี่ยถูกแล้วมันเป็นอันดับหนึ่ง จากนั้นก็เริ่มเข้ามาปฏิบัติให้เห็นความจริง เมื่อเห็นความจริงโอ้โหเข้าใจแล้วยัง <laughs> เข้าใจเฉยๆทีนี้เหลืออีกสเต็ปหนึ่งแหละคือการเข้าถึงความเข้าใจนั้นล่ะ จะบอกว่ายากก็ยากตรงนี้แหละ เรื่องเข้าใจตอนนี้เข้าใจละ เขานี่ขนาดยังไม่พ้นวันแรกแหละเข้าใจละ แต่ก็ไม่พ้นไปสักทีวัฏสงสารเนี่ย <laughs> นะ นี่ยังไม่พ้นวันแรกก็ยังไม่พ้นกันอยู่นั่นนะ ทีนี้มันจึงกลายเป็นมีสเต็ป หนึ่งคือต้องเข้าใจด้วยอ๋อเข้าใจละได้ยินได้ฟังได้เห็นอ๋อนึกภาพออกละ จินตนาการออกโอ้ไอ้ส้มนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ผมบอกมีคนบอกว่าส้มนี่เป็นของเราเป็นเราเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นของมันอย่างเนี้ย มันก็เป็นของมันอย่างเนี้ย เคยได้ยินไหมครับว่าเช่นนั้นเองอ่ะ มันก็เป็นของมันอย่างเนี้ยใครจะยึดถือไม่ยึดถือมันก็เป็นของมันอย่างเนี้ย เอาละสมมุติว่าพระอรหันต์ กำลังคุยกับผู้ที่ยึดถือตัวตนอยู่ สำหรับพระอรหันต์เข้าใจว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความเห็นผิดยึดถือตัวตนอยู่ เขาก็พูดเราพูดฉันพูดของที่มีอยู่เนี่ย ท่านรู้ไหมว่าพระพระอรหันต์จะรู้สึกยังไง สงสาร ไม่อยากจะไปให้ถึงคำว่าสมเพชนะ แต่เห็นแล้วมัน คือเหมือนกับ ถ้ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งคุยกับเด็กน้อยที่เข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยเนี่ย เออแต่ก็ไม่รู้ทำไงเนาะ จนกว่าไอ้ความเห็นผิดเนี่ยมันจะหายไปล่ะ เห็นคนหนึ่งนั่งเป็นทุกข์สามีอย่างนั้นลูกอย่างนี้พ่อแม่เป็นอย่างโน้นอะไรก็แล้วแต่นั่งทุกข์ร้องไห้เนี่ย เขาเห็นเลยว่าความยึดถือที่มันก่อขึ้นมานี่แหละ ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงเลยทำยังไงเนาะเขาจะเห็นความจริงนี้ เมื่อเขาเห็นความจริงเข้าถึงความจริงนี้มันไม่มีใครทุกข์หรอกมันน่าแปลกเนาะที่เขาก็รู้ว่าทุกคนในโลกต้องตายแต่ทำไมพอพ่อแม่ของเขาหรือว่าลูกของเขาหรือว่าใครที่เขารักตายเขาก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ไม่มีอะไรเหมือน ทั้งทั้งที่ทำไมคนอื่นก็ตายกันทุกวันในหน้าหนังสือพิมพ์ก็ตายกันทุกวัน นะ เห็นไหมว่าเหตุผลสารพัดมันเข้าไปแซะตรงนี้ไม่ได้เลย เราจะรู้เลยว่าความเห็นผิดนี้เนี่ยมันเหนียวแน่นเหนียวแน่นรุนแรงมาก มันก่อความเหนียวแน่นมากๆเพราะฉะนั้นการที่จะออกจากความเห็นผิด เราเดาได้เลย คนคนนั้น หนึ่งต้องมีปัญญามาก สองต้องเห็นความจริงสามต้องมีความเพียร ในการที่จะเปลี่ยนสัญชาตญาณที่เหนียวแน่นขนาดนี้ได้ ต้องมีความเพียรต้องมีปัญญา แล้วก็ถอดถอนความเห็นผิดลงได้ในที่สุด คงไม่ใช่แค่ นิดๆหน่อยๆมาทำเอาบุญเออแค่นี้ก็พอแล้วฉันก็พอเข้าใจ ไอ้คงไม่ใช่แค่นั้นแน่เพราะฉะนั้นสาวกของท่านที่เดินทางจนกระทั่งสามารถดับแสงไฟหรืออุปาทานขันธ์ห้าลงได้เนี่ย ก็คงต้องใช้ความเพียรขั้นสูงสุด จนกระทั่งเข้าใจความจริงแล้วก็ลดแล้วก็จนไม่ต้องเพียรอีกกลายเป็นธรรมดาปกติธรรมดาไป เอาละเราเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แสดงว่า สิ่งที่ก่อขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ข้อมูลใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันได้เติมเชื้อของความยึดมั่นถือมั่นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันเติมเชื้อความยึดมั่นถือมั่นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในอริยมรรคมีองค์แปดเราจะยังไม่ไปถึงตอนนั้น แต่เราจะมาดูเพียงว่าในอริยมรรคมีองค์แปดค่อยๆยกระดับจิตขึ้นจากจิตคนธรรมดาเนี่ยขึ้นไปสูง จนกระทั่งถึงจิตที่ พัฒนาแล้ว เรียกว่าอธิจิตนะเป็นจิตที่พัฒนาสูงสุด จนกระทั่งเข้าไปเห็นความจริงแล้วก็เข้าถึงความจริงโดยไม่ต้องทำอะไรอีกดังนั้นข้อมูลใหม่ที่เราจะใส่เข้าไปจากวันนี้จะต้องเป็นข้อมูลที่ถูก ไม่ก่อความเป็นตัวตนไม่แอบไปหยิบฉวยของธรรมชาติเข้ามาใส่ตัวแล้วก็มาสมอ้างเอาเองว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ข้อมูลใส่ให้ถูก ต้องวางจิตไว้ถูกตั้งแต่ต้น
ฟองไข่ออกเป็นตัว มิใช่โดยเจตนาของแม่ไก่ ในวงเล็บ เหมือนอาสวะสิ้นเองเมื่อปฏิบัติชอบ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุตามประกอบการเจริญภาวนาอยู่ โดยแน่นอน เธอไม่ต้องปรารถนาว่า โอ๋หนอ จิตของเราพึงหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่มีอุปาทานเถิด ดังนี้ จิตของเธอนั้นก็ย่อมหลุดพ้น จากอาสวะ เพราะไม่มีอุปาทานได้เป็นแน่ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า เธอมีการเจริญสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเสมือนฟองไข่แปดฟอง สิบฟอง หรือสิบสองฟอง อันแม่ไก่กกดีแล้ว พลิกให้ทั่วดีแล้ว คือฟักดีแล้ว โดยแน่นอน แม่ไก่ไม่ต้องปรารถนาว่า โอ๋หนอ ลูกไก่ของเรา จงทำลายกระเปาะฟอง ด้วยปลายเล็บเท้า หรือจะงอยปาก ออกมาโดยสวัสดีเถิด ดังนี้ ลูกไก่เหล่านั้นก็สามารถทำลายกระเปาะด้วยปลายเล็บเท้า หรือจะงอยปาก ออกมาโดยสวัสดี ได้โดยแท้ ฉันใดก็ฉันนั้น
เรามาดูอุปมาก่อน แม่ไก่กกไข่สิบฟองสิบสองฟองนะ ไม่ต้องปรารถนาว่า ลูกจะออกเมื่อไหร่ นะหรือว่าถ้าผมเพิ่มเติมเข้าไป ไม่ต้องปรารถนาว่าลูกจะแข็งแรงไหมจะสีอะไรจะพิการไหมสิ่งที่เป็นความปรารถนาเป็นความอยากของแม่ แม่ไก่ที่กำลังกกอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยกับลูกไก่ที่อยู่ในไข่ ต่อให้โอ้อยากให้ออกพรุ่งนี้จังเลย ก็ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นแม่ไก่ทำได้อย่างเดียวคือกกให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปอะไร สมมติว่ามีใครคุณแม่ท้อง มีลูกอยู่ในท้องลูกอยู่ในครรภ์ คุณแม่ทั้งหลายแล้วแทบจะร้อยละเก้าสิบร้อยละเก้าสิบห้าเหมือนกันหมด นะถ้าเรามีญาติมีพี่มีน้องที่กำลังท้องอยู่ก็จะเห็นถึงความกังวลสารพัดมากมาย โอ้ยถ้าหมอเกิดไปตรวจเจอเกิดว่าเป็นพิการเป็นโปลิ